สอบทุกข่าวมันอย่าเรียกว่าใจอ่อนเลยค่ะ <c oughs> เราอเรอมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยคอยคอยรอจริงๆอย่างที่บอกว่าแบบทุกคนขอขอ,ขอพูดซ้ำอีกรอบนะอย่าเบื่อกันนะคือแบบว่าคือแบบว่าตอนก่อนได้มีข่าวไปว่าเออคอยออกจากวงการแล้วจริงๆแล้วพอยยังไม่ได้ออกขนาดนั้นค่ะแค่แบบเหมือนความไม่ได้เล่นละครแบบสามห้าเจ็ดเก้าอะไรเงี้ยก็ <c oughs> ขอเป็นแบบซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์ก็ยังรับอยู่งานอะไรก็ยังรับอยู่ค่ะแล้วก็มันก็เหมือนเป็นช่วงโควิดด้วยจังหวะพอดีนเนาะมันก็หายไป2ปีแล้วก็การพอลเรื่องนู้นเ,เรื่องนี้เปิดกล้องอาเจืติดต่อมานู่นนี่นัน่นนี่สรุปพร้อมที่สุดแล้วเรื่องนี้เปิดก่อนค่ะเพราะว่ามันก็มีการแบบว่าเนื่องจากโควิดอ่ะการถ่ายทำบางกองมันต้องเลื่อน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 กองอื่นไม่พร้อมเปิดบ้างอะไรบ้างแต่ที่ตอนนี้พ,พร้อมที่สุดก็คือทําเรื่องนี้ก่อนค่ะ ก็ไม่ไม่ได้คิดเยอะพอติดต่อเข้ามาเราเห็นผลงานของผู้เห็นผลงานเห็นพุ่มกับเห็นทีมงานนักแสดงบทแน่นอนขอบทก่อนแล้วพอเห็นบทแล้วคือตายแล้วไม่เล่นไม่ได้แล้วอะ่ะเหมือนเราตกลุมรักในในใน,ในตัวคารค r เตอร์แล้วเป็นสิ่งที่แบบเอ้ยคอยลอมานาน้วคอยลอมาแบบ2ปีกว่าแล้วเรารู้สึกว่าดีใจที่ว่ามีโอกาสได้ทํางานแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะมันรู้สึกว่าเหมือน ทำให้ไฟมันกลับมาอีกครั้งเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนเป็นเป็นนักแสดงท่านหนึ่งที่แบบเรารอคอยโอกาสดีๆเข้ามาแล้วมันยังไม่ยังไม่มาแล้วมันยังไม่ใช่อ่ะคอยก็แบบเหมือนใจมันแป้วไปแล้วเหมือนไฟมันไหม้อ่ะตอนนี้คือดีมากพอเรื่องนี้เข้ามาเหมือนมีคนแบบว่าเอาอพัดมาพัดไฟให้มันแบบไฟในการทํางานกลับมาอีกครั้งนะคะตื่นเต้นเลยคือก็คิดอยากจะคิดคือคิดเองก็เป็นอย่างนั้นก็ได้เลยนะเพราะมันคอยห่างหายไปนานแล้วก็ เอ่อพอมาเจอแบบอ่พี่อนันดานี่ก็เพื่อนรักใช่ไหมเพื่อนรักที่แบบเราก็อยู่คู่กันมันเล่นหนังเลือกดีใจเล่นๆกันนางอีกเนี้ยกับพี่น้อยอีกโอ้โหตายแล้วเราแบบอย่างที่บอกพี่น้อยบอกว่าเจอแต่คอยอยู่ทางเราอะรู้สึกอิจฉาไม่เด็ดกับเขาตลอดเนี่ยเวลาเจอพี่น้อยในงานคอนเสิร์ตแล้วพอจะอยู่ไกลมากแล้วพอก็แอบมองเขาแบบเขาเท่เขาเท่เขาเก่งอะไรเงี้ยก็ พี่น้อยอีกพี่เอ,อกอีกอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็ดีใจมากค <us it> ือนักแสดงทุกคนลงตัวกอดด้วยช่องสามทำงานที่ทำทำงานที่กันไหมไม่เคยทํางานด้วยกันแต่พลอยชอบกอดมากเขาเป็นนักแสดงช่องสามพลอยชอบมากเขาเป็นแบบเด็กเก่งอ่ะตั้งใ,ใจทํางานมีคาแรคเตอร์แล้วเป็นคนที่ <us it> โอ้หเขาไม่ใช่นักแสดงธรรมดาแล้วดีใจที่ว่าได้ทํางานกับคนเก่งๆมันก็เหมือนแบบว่ามันทําให้เราเก่งไปด้วยเนาะจริงๆอาจจะเป็นมันไม่ใช่บทของพลอยคนเดียวนะคะพลว่ามันเป็น เนื้อเรื่องบทของตัวละครทุทกๆท่านอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบททุกคนเนี่ยมันมีมีความลงตัวถามวาลงตัวไหมลงตัวแล้วพอรู้สึกว่าเออมันไม่ใช่ว่าต้องมีพระเอกนางเอกใครคือผู้ร้ายใครคืออะไรทุกคนมีความสําคัญเท่ากันหมดแล้วก็บทมันดรามดีอะพอยชอบแล้วก็ในส่วนของพลอยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เออเรายังไม่เคยทำถามว่าอ่า จะมาตั้งเราอุย้ยพอยก็เล่นบทอะไรอย่างนี้อยู่แล้วมันก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่ามันก็เป็นคาแรคเตอร์อะไรที่มันใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะพอเราก็มาถ่ายที่พัทยาด้วยโลเคชันด้วยเรื่องราวด้วยมันยิ่งลงตัวเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยค่ะมันสร้างความแปลกใหม่อะไรได้เยอะรู้สึกว่าถ้าเราได้เล่นเรื่องนี้เราเราจะสรีเอทศิลปะก,การแสดงออกมาได้แบบมากขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้รอแบบคือมีการอ่านหมดแล้วแต่ว่าเวลาพอยเชื่อว่าเวลาถ้าพอยได้เข้าฉากกับนักแสดงแต่ละท่านเนี่ยมันคงมี อะ,ะอะไรเกิดขึ้นในแนวาการถ่ายทาเดี๋ยวนี้เราต้องไปค้นหาเอาว่าตอนนี้เพิ่งถ่ายได้ซีนได้สองซีนนะคะวันเดียวเองค่ะพลว่าได้เห็นอีกมุมเลยนะคะในมุมที่แบบเออทุกคนก็เขาเขาก็แบบเหมือนแบบมาถามเรื่อยๆอยากเห็นพี่พลอยกลับมาแบบแบบเล่นภาพยนตร์นะรออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็แบบพราะว่านี่แหละก็รอได้ชมแล้วคะ่ะเดี๋ยวพลอยก็จะเต็มที่ของพลอยตอนนี้รู้สึก ตื่นเต้นอยู่แอบไม่มั่นใจในตัวเองด้วยซ้ำว่าจะทําได้ดีหรือเปล่าเอาจริงๆนะพลอยแอบเรียนแอคติ้งมาด้วยนะแล้วพลอยก็แบบพยายามที่มันจะทําให้ดีอ่ะก็แอบตื่นเต้นนักแสดงใหม่เลยอ่ะตอนเนี้ยเหมืนอ,อนี่พลอยก็จากกดดันเพราะลบบคก็คาดหวังว่าที่ฟัน,นคืออยงมากคือคือคนจองอ้ไ,ไรยเงี้ต้องมีเหรอมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดตัวแบบผู้หนักไหมอะครับมันกลางๆอะค่ะมีบ้างมีบ้างแต่ว่าพลอยว่า เรื่องบูมันไม่ใช่ปัญหาแต่ว่ามันเป็นเรื่องของของเรื่องของบทมากกว่าที่เราจะต้องเข้ากับนักแสดงแต่ละท่านเนี่ยอันนี้พลอยพลอยแอบแอบรู้สึกกดดันในตัวเองนิดหน่อยว่าเราจะทํายังไงให้เหม,มาะสมดีแล้วยิ่งต้องเข้าบทกับพี่นอยเยอะมากยิ่งเกรง <c oughs> <c oughs> คือการในทางของพลอยได้เข้าบทกับน้องๆน,นะคะแล้วก็เข้าบทกับก๊อตก็ยังเป็นวันที่ไม่หนักมากมันก็ยังเหมือนบว่าเป็นวอร์มอัพไปก่อนแต่ส่วนเรื่องของ บทอันอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะเจอทุกคนแล้วในใน,นอาทิตย์หน้าเนี้ยนะคะแต่ก่อนนันนี้ได้มีการรีรูแล้วก็ได้มีการพูดคุยแชร์ความคิดเห็นในเรื่องของการอาร่านบทก็มีการได้ปรับได้คุยกันบ้างแล้วแต่ทีนี้มันเป็นเรื่องของเดี๋ยวพอจะมาอยู่ที่นี่ก็เดี๋ยวแล้วนอก,นอก,นอก,นอกรอบนอกรอบเราคงต้องมีการเวิร์กช็อปมีการนั่งคุยกันกันกันเยอะเลยอะคะ่ะเกี่ยวกับเรื่องบทนะคะเพราะว่าทุกคนก็มาพักที่พัทยาอยู่แล้วคงแบบว่าสมหัวกันคุยค่ะ ค่อยไม่ได้บอกไม่รับนะคะคุยแบบคือจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าถ้าเรามันเป็นอะไรที่แบบมันน่าสนใจจริงๆอ่ะมันมีใครจะไม่อยากไม่อยากทําบ้างเพราะว่านี่มันก็คืออาชีพของลอยเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเฮ้ยเราคอยพยายามมองหาอะไรที่คอแบบไม่เคยทําหรือหรือพุ่งกับไปได้ทํางานกับคนใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคอยก็รออยู่เรียกไฟถามว่า รับไม่รับหมดค่ะแต่ว่าขออ่านบทก่อนอะไรเงี้ยขอนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะมันแบบมันก็เคยมีหนังให้พี่แคสต์เลยนะ้อาเพืถามก่อนว่าเฮ้ยบทเป็นยังไงแต่ถ้าแบบต่อให้เป็นเล่นเล่นเป็นผู้หญิงขายตัวนะแต่ถ้าบทมันแบบมันใช่นะพอเล่นได้ทุกอย่างอะไรก็เล่นแต่ว่าขอดูบทก่อนอะไรเงี้ย่ะเล่นได้หมดเลยแปดปีและ้ะ แบบเดียวอะแบบเดียวเออไม่ได้เล่นนานมากอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นมากเลยพอยเล่นหมดเลยแต่แต่ก็ก็อีกอะคือด้วยความที่ว่าพอก็เข้าใจว่าบทบาทพอเราโตขึ้นเนี่ยบทบาทมันก็จะถูกปรับปรับให้โตขึ้นทีเนี้ยมันก็อยู่ที่ว่าทางผู้จัดแล้วลหละว่าแบบ เขาจะยังไงอะไรเงี้ยว่าว่าว่าจะแบบทำหนังแบบไหนแต่พอยเชื่อว่านักสแสดงที่แบบรุ่นรุ่นพลอยมันยังมีศักยภาพมันมีอยู่เยอะมากนะแต่เพียงแต่ว่าเขารอโอกาสที่จะจะทำงานเพราะว่าหนังสมัยใหม่เขาก็จะขายกับอ่าความรักความหนุ่มสาวความยังเันนู่นนี่นัน่นนีนนน่อะไรเงี้ยค่ะก็รุ่นเรายังรองทํางานอยู่นะคะใช่ค่ะมีค่ะรอรอเออเป็น เป็นเออเป็นเป็นหนังเหมือนกันค่ะเป็นหนังเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้พลอยพลอยได้แคสตัตนน้งแต่ต้นปีแล้วพลอยแคสตอนเดือนเมษาแล้วก็แคสได้มาแ็ตอนนี้คือเขากําลังแคสตักงแสด,แดงท่านอื่นอยู่ยังไม่ผ่านทางทาง,ง,ง,งนอกค่ะเออนั่นแหละค่ะก็เลยรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวถ้าเขาพูดได้แล้วเขาคงให้พูดเองแต่ตอนนี้เขาไม่ให้พูดก็เป็นระหว่างไทยกับต่างชาติจริงแล้วละครอ่ะพลอยพลอยไม่ ในะ่แต่จะให้ความไปทําอะไรแบบเดิมๆทุกวันนี้พอจะเปิดทีวีมาพอยังเห็นฉากตกในใงานศพอยู่เลยความรู้สึกเศร้าใจอ่ะความไม่อยากเล่นละครที่แบบมันไมใ่ให้อะไรกับคนดูไม่พอแล้วทุกอย่างมันก็ยังเป็นแพทเทิร์นเดิมๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยคราะว่าถ้าเรายังย่อมติอยู่ตรงนี้มันก็คงไม่ไปไหนเพราะว่าก็เอาตรงๆอ่ะหลายคนก็ไม่ค่อยดูละครแล้วแล้วก็รู้สึกรู้สึก,ร,สกรู้สึกเบื่อรู้สึกเออมันไม่เซอร์ไพรส์มันไม่ surprise, ม,ม,ม,มีอะไรน่าตื่นเต้นคนไทยหลายคนก็ไปดูทาง ช่องทางอื่นมากขึ้นนะคะก็พูดตรงๆพอยเองก็ยังเป็นคอ,อยดูแบบไม่ได้กระแดะแต่ว่าเราก็ดูแบบหนังต่างชาติมากขึ้นต้องถามว่าทําไมคนไทยถึงชอบดูหนังเกาหลีเพราะอะไรเพราะบทนักแสดงหรือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราดูแล้วประทับใจนี่เราพอเราเรา,เรารู้สึกว่าคนไทยทําได้ทําไมไม่ท,ทําทำไมยังยึดติดอะไรเดิมๆอยู่อะไรเงี้ยคอ,อยก็เลยขอถอนตัวก่อนอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะ จริงๆแล้วเขาไม่ต้องการแหละเขาเบื่อแล้วแต่เราต้องหามเขาอักค,คืนนี้แหละคอยกันอย่างที่บอกอ่ะคุยไม่ได้ไม่อยากเล่นละครแต่ว่าถ้ามันยังยังเดินเดินย่ำกันอยู่ที่เดิมคอยเขาจะต้องขออนุญาตออกมาก่อนดีกว่าไม่อยากอยู่จนกว่าคนไม่ต้องการ <c oughs> าน่ะฝากผลงานด้วยนะคะฝากอ,ะอกอีกอีกหลายเดือนเลยค่ะปีหน้าเลยค่ะปีหกตอนนี้พวกเราก็เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายทําแล้วเดี๋ยวคงได้เห็นอะไรที่มันแบบทางช่องทางต่างๆเรื่อยๆขอกําลังใจ สดมวนหมให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเมตาเนวขบสอบทุกข่าว